King IT สวัสดีครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเดินสายแลนภายในบ้านนะฮะแล้วก็ไม่อยากมีชื่อ Wi-Fi หลายๆชื่อภายในบ้าน เรามีวิธีแก้ไขครับ เจ้าตัวนี้เลยครับผมเป็นแบรนด์ของ Air4 ครับรุ่น AR-M405 ครับ ตัวนี้จะมาช่วยเพื่อนๆในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปนั่นเองครับผม นี่เลยครับผม แบบจำลองบ้านนะครับผม ในหนึ่งกล่องเนี้ยอุปกรณ์ตัวนี้จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ การใช้งานเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเพียงแค่เพื่อนๆน่ะ นำเจ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเราเตอร์ ตั้งค่าเป็นเราเตอร์ก่อนจากนั้นตั้งชื่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อย นำอีก2ตัวนะครับ ไปวางบริเวณที่เพื่อนต้องการเล่นต้องการใช้งาน เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยจากนั้นรอประมาณไม่เกิน5นาทีก็สามารถ ใช้งาน Wi-Fi เจ้าตัว AR-M405 ได้แล้วครับ Wi-Fi ทั้งหมดนะครับผม จะเป็นชื่อเดียวทั้งบ้านนะครับผมและ Connect Wi-Fi เนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นไงกันบ้างล่ะ แต่ว่า coverage ของบ้านนะครับอยู่ที่ 3,500 นะครับไม่เกินนี้ นะฮะแล้วก็สามารถจำกัดแบนด์วิดท์ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับตัวนี้และช่วย เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน Wi-Fi ด้วย Beamforming และ MU-MIMO ด้วยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากครับผมเรามีโหมด Easy Setup ให้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแก้ไขปัญหา ใน1ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้นจบแน่นอนครับ สำหรับ ช่องทางการติดต่อของทาง King IT นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ที่ตรงนี้นะครับผม เข้าไปติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ